สวัสดีทักทายวันหยุดครับ คลิปนี้ช่างน้อยสิพามาเบิ่งวิธีการต้มก๋วยจั๊บแบบแซ่บๆเด้อครับ สูตรก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บอุบลครับ นี่คือน้ำซุปเด้อครับ แม่นางน้อยเพิ่นต้มไว้ อันนี้ก็คือต้มเลือด อันนี้คือหมูสับบ่ครับ
หมูสับ
หมูสับเนาะครับเนาะ หมูสับ นี่คือเส้นก๋วยจั๊บเส้นสดเนาะ แม่นบ่
เส้นสด
ก๋วยจั๊บเส้นสด เฮาเอามาแช่น้ำก่อนเด้อครับ
เอามาล้างแป้งออก
โอ้ ล้างแป้งก่อน ล้างแป้งออกเนาะครับเนาะ ล้างแป้งเฮ็ดหยังครับ
บ่ให้มันเหนียวค่ะ ให้เส้นมันแยก
ยังดียังของแห้งโดน
ให้เส้นมันบ่ติดกัน ล้างแป้งแล้วก็สะเด็ดน้ำ ต้มน้ำเดือดๆ เอาลงต้ม
ล้างแป้งออก บาดนี้เฮาก็เอาออกจากน้ำนี่เด้อครับ เอามาใส่ อันนี้คืออันหยังก่อนนี่ ตะแกรงนี่ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน พอมันสะเด็ดน้ำแล้วปั๊บ เฮาต้มน้ำไว้เดือดๆ แล้วก็เอาลงมาแช่น้ำ น้ำร้อนนะครับนี่
คนนำจั่งสิบ่ติดกัน
คนบ่ให้มันติดกันนะครับ แป้งมันจะบ่ได้เหนียวติดกัน เวลาเฮากินมันสิแซ่บครับ สังเกตบ่ เวลาเฮาไปกินก๋วยจั๊บอะ เส้นจะเหนียวเหนียวติดกัน บ่เป็นตากินเด้อครับ เฮ็ดสูตรนี้เส้นสิบ่เหนียวติดกันครับ เฮาเอามาลวกก่อน ลวกเสร็จแล้ว เอาเบาไฟลงเด้อครับ เฮาใส่ไฟเดือดๆ เฮาก็เบาลง เฮาก็มาเทออกอีก นี่ครับ เทใส่ตะแกรง เพื่อว่าให้มันสะเด็ดน้ำเด้อครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการลวกเส้นครับ
เฮาบ่ได้ต้มใส่น้ำซุป เฮาต้มแยก เพราะว่าเฮาบ่ได้กิน ผู้ใดจะกินทีหลังก็ได้ ก็มาตักเอง ก็มาใส่เครื่อง เครื่องเฮาก็สิมีหมูสับ เลือด เติมน้ำซุปค่ะ ใส่น้ำซุปไปเลย
น้ำซุปที่เฮาต้มไว้นั่นล่ะครับ
น้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมู เฮามีผักหยังเฮาก็ใส่ บ่มีสูตรตายโต แล้วเฮาก็มาใส่หอมเจียว หอมเจียวที่เราเจียวเองนะคะ
ใส่หอมเจียว ที่เฮาเจียวไว้เด้อหอมเจียวแม่นางน้อยเพิ่นเจียวไว้
แล้วก็พริกเผาผัด
พริกเผานี่ก็ผัดเองเนาะ
แม่น
พริกเผาผัดเอง
แค่นี้แหละ
นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยเด้อครับ
ไปเติมพริก
เฮาสิบ่ได้ต้มรวมกันนะครับสังเกตเบิ่งเด้อแม่นางน้อยบ่ได้ต้มเครื่องต้มหยังใส่กับ ก๋วยจั๊บเลย จะลวกเส้นก๋วยจั๊บต่างหากครับคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเด้อสูตรนี้เฮาสังเกตเบิ่งเด้อสูตรแม่นางน้อยมันสิต้มคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเนาะลวกเส้นต่างหาก
ใช่
ลวกเส้นก๋วยจั๊บต่างหากเนาะอันนี้เลือดมันก็เฮ็ดเอง วิธีการเฮ็ดให้เลือดบ่คาวผม ถ่ายคลิปไว้อยู่เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเด้อครับคันไผสนใจสิต้มก๋วยจั๊บแซ่บๆสูตรก๋วยจั๊บญวนอุบลนะครับ สูตรนี้แม่นางน้อยเพิ่นก็ได้มาจากจังหวัดอุบลนั่นล่ะครับ เพราะว่าช่างน้อยก็เป็นคนอุบลเนาะ ย่าเพิ่นก็เป็นคนญวนนั่นแหละครับ มีเชื้อสายญวน เวลาเฮ็ดก๋วยจั๊บก็เฮ็ดให้มันถูกสูตรครับมันจะได้แซ่บแซ่บ ใครไปกินก๋วยจั๊บญวนแท้ๆมันสิแซ่บอีหลีเด้อครับ เส้นมันสิเหนียวนุ่มแต่ว่าบ่ได้ติดกันแบบเป็นแป้ง นี่ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ นี่เส้นครับเส้นมันจะ นะครับ เส้นมันสิเป็นตะกินกว่ากันครับมันสิบ่ได้บ่เหนียวติดกันแห้ง